สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอีกครั้งนะครับ ไม่ได้เป็นเดือนเลยครับ ไม่ได้ทำคลิปเป็นเดือน เพราะว่าตอนนี้ติดงานอยู่ครับ อันนี้เรามาให้รู้จักกับพระขุนแผนมากขึ้นนะครับ หรือง่ายๆเรียกพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้เป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ สังเกตนะครับ สังเกตหน้าแล้วก็เนื้อพระนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในหนังสือ จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันที่มวลสารนะครับ อันนี้คือเป็นพระบ้านๆเลย พระบ้านๆเลยนะครับ ได้รับมาจากมือนะครับ อันนี้มีบุคคลมายืนยันนะครับ ได้รับมาจากมือจริงๆนะครับ ในช่วงก่อน 2517 ปลายปี เนี่ยครับ เพราะว่าถ้าออก 2518 เนี่ยหลวงปู่เขาร่างกายเขาไม่ไหวแล้วครับ เขาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีราชาแล้วณตอนนั้นนะครับ แต่เนี้ยมีบุคคล ท่านหนึ่งซึ่ง เขายืนยันได้เลยครับว่าไปรับมาจากมือหลวงปู่ครับ ในช่วงปี 2516 เป็นต้นมา พิมพ์นี้นะฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นวัดละหารไร่นะครับ นะครับ สังเกตเนื้อนะครับ เนื้อพระจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะฮะการห่อ ของเนื้อพระ นะฮะ การระเหยของคราบไขน้ำว่านต่างๆนะครับ หรือว่าน้ำประสานต่างๆเนี่ย ก็ ยังมีให้เห็นครับ อย่างเงี้ยฮะ บล็อกพิมพ์นะฮะลึกนะครับ ชัดเจนดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ การวางตะกรุดก็เหมือนกันนะครับ บ่งบอกได้ถึงว่า อยู่ในช่วงยุคไหนให้ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ เนี่ยฮะให้ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะฮะ บล็อกครับบล็อกด้านหลังเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะครับเดี๋ยวมันจะจับ เนี่ยฮะสังเกตตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันจะเกินขึ้นมา เห็นไหมฮะมันจะเกินขึ้นมา จะเกินขึ้นมาเลย เนี่ยฮะ มันไม่ชิดนะครับ มันเกินขึ้นมาเหมือนบล็อกข้างหลังเนี่ยจะเล็กกว่าบล็อกหน้า นะฮะแต่ต้องสังเกตนะครับ เพราะว่าพระขุนแผนเนี่ย ผมเชื่อเลยว่า จะมีมากกว่า1บล็อกด้วยซ้ำ นะครับ อย่างเช่นอีกองค์หนึ่งครับ เนี่ยฮะ อันนี้เหมือนสายห้างมากที่สุดครับ นะฮะดูบอลนะฮะดูบอลแล้วดูเนื้อพระ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้พิมพ์จะเล็ก องค์จะเล็กกว่าองค์เมื่อกี้นะครับ จะมีสัดส่วนที่เล็กกว่านะฮะ ให้ดูนะครับให้ดูหน้าตานะครับผิวพรรณพระนะครับ ด้านหลังครับเป็นวัดไร่วารี ตะกรุดโดนนะฮะ แต่ว่าความคมชัดของบล็อกเนี่ยฮะลึก เนี่ยฮะเขียนว่าวัดไร่วารี น่าจะเป็น อีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่น่าจะทัน ตรงนี้ฮะ ที่น่าจะมาก่อนวัดไร่วารีหรือมาพร้อมกันกับวัดละหารไร่ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่มวลสารชัดเจนเหมือนกันทั้งหมด นะฮะแทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลย นะครับอันนี้ฝากเป็นข้อคิดนะครับ พระแท้นะครับ ไม่ได้ขึ้นห้างนะครับ แต่เป็นพระชาวบ้าน เดี๋ยวนะฮะ พระธรรมดาครับ ซึ่งยังไงต้องมีคาบขึ้นมาอย่างนี้ฮะ เป็นหลักการเลยโดยธรรมชาตินะครับ อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวจะมีต่ออีกคลิปหน้านะครับเดี๋ยวลองดูกันก่อนเนาะเดี๋ยวว่า ต้องดูเวลาด้วยครับ นะครับ ฝากเป็นข้อคิดนะครับ หรือว่าดูจดจำเนื้อก็ได้ครับเดี๋ยวผมส่งองค์จริงให้ดูนะฮะเดี๋ยวอย่างนั้นดูองค์ ดูเนื้อไปเลยนะครับ ดูเนื้อไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมขอซูมนิดนึง อาจจะไม่ชัดนะครับ เนี่ยครับ นะฮะพระ เนี่ยครับการที่ผมบอกว่าการขับไขของน้ำว่านการระเหย ของคราบไขต่างๆเนี่ยครับ นะครับ กล้องไม่ชัด สักครู่นะครับ ชัดไหมเอ่ย เนี่ยครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับอันนี้คือพื้นฐานหลักสำคัญเลย จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย จดจำนะครับ จดจำกันไว้นะครับแบบนี้นะฮะ พระบ้านๆครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ